วันนี้นะคะเรามาเจอนะคะไดโนเสาร์นะคะอยู่ในน้ำแข็ง โอ้ย ดูสิ ติดอยู่ในน้ำแข็ง จะแกะออกได้ไหม โอ้ยน่าจะเอาออกยากนะคะเนี่ย นี่ โอ้ย เอาออกไม่ได้เลย ไดโนเสาร์ติดน้ำแข็งนะคะ ไม่รู้ไปเดินท่าไหนนะคะ ตกน้ำนะคะ ก็เลย นี่ แข็งไปเลยค่ะ โอ้ หนาวไหมเจ้าไดโนเสาร์ อ้าวดูสิ โอ้ ติดหนึบเลยค่ะ ต้องหาค้อนไหมคะ มาทุบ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 ออก นี่ ร่อนไปร่อนมาร่อนไปร่อนมา มีไดโนเสาร์สีอะไรบ้างคะเนี่ย สีม่วง สีเขียว สีแดง ไดโนเสาร์คอยาวสีเขียว สีน้ำเงิน สีเขียว สีน้ำตาล โหมีตัวเล็กด้วยนี่ แล้วก็มีไดโนเสาร์บินได้ นี่แต่ <laughs> แต่ละตัวแกะไม่ออกเลยอะค่ะ โอ้โห แกะไงดีคะน้องๆ หาอะไรมา กระเทาะมันดีไหมอะ โอ้โห เราจะทำยังไงดีนะ ที่จะให้มันออกไม่ได้ ทำยังไงดี การนี้เลยไหมคะ นี่ หนึ่งสอง โอ้ย ไดโนเสาร์กระจายไปแล้ว นี่ <laughs> นี่ไดโนเสาร์แตกไปแล้วค่ะ <laughs> นี่ โอ้ เต็มเลย โอ้ นี่ อันนี้ยังเกาะอยู่นะคะ ตัวนี้ก็ยังเกาะอยู่ สีม่วง อ่า ตัวนี้ออกแล้วนี่ ตัวนี้ก็ออกแล้ว สีแดง ยังไม่ออกเลย โอ้ตัวนี้ก็ติดหนึบเลยสองตัวนี้ นี่ สีแดง อย่าลืมกดติดตามชมกันนะคะ กดติดตามกันด้วยนะ ไปแล้วค่ะ